สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ ราศีกันทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะครับ ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้ว นะ สำหรับชาวกันนั้นนะครับ ในเดือน พฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวกันนั้นมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาววาสนา แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนั้น ดาวพระพุธจะมีการขยับย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เวลาบ่ายสามโมง สิบห้านาทีนะครับ ย้ายจากเรือนการเงินไปอยู่เรือนสหัชชะ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่โยกหน้าเข้าหาลัคนาได้พอดีเลย อีกทั้งไปอยู่ในตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ด้วย นะ ในขณะที่เรือนปุตตะเองก็มีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะและก็ดาวพฤหัส นะครับ ซึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุและก็เรือนปัตตนิอยู่ร่วมเรือนกันอยู่นั้น ดาวพฤหัสจะได้ย้ายออกจากเรือนปุตตะแล้วนะครับ ไปอยู่ที่เรือนอริแทนในวันที่ แปด พฤศจิกายนเวลาสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ หรือว่าเราอาจจะมองเป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายนไปเลยก็ได้ นะครับ ส่วนดาวพระศุกร์นะครับที่มาจากเรือนการเงินและสุภานั้น ก็ได้เข้ามาอยู่ในเรือนพันธุตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะครับ แถมดาวยังได้มหาจักรและก็อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกแบบนี้กับชาวกันนะครับว่า ระหว่างช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก่อนที่ดาววาสนาท่านจะย้ายมาเป็นอุดมเกณฑ์นะครับ กับช่วงครึ่งเดือนหลัง หลังจากที่ดาววาสนาท่านย้ายมาเป็นอุดมเกณฑ์แล้ว ดวงชะตาของชาวกันนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นถึงแม้ว่าดาววาสนาจะยังมีความเข้มแข็งนะครับ เป็นอุจจาวิมุขอยู่ในเรือนที่ดีก็คือเรือนการเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่หาเงินได้ง่ายหมุนเงินได้คล่องก็จริง แต่ว่าในเรือนการเงินเองก็มีดาวคู่ศัตรูคู่ขัดแย้งอย่างดาวพระอังคารกับดาวพระอาทิตย์ ร่วมเรือนกันอยู่นะครับ ก็ยังชงเชงชงเชงกันอยู่ ดังนั้นดาวพระพุธดาววาสนาและก็ดาวการงานของชาวกันที่อยู่ร่วมเรือนเดียวกันนั้น ก็ต้อง นะครับได้รับอิทธิพลไปอย่างโดยปริยายเลยนะครับนะวุ่นวายความขัดแย้งเกิดขึ้นร่วมด้วยแน่นอนล่ะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะ ดาวพระพุธเป็นอุจจาวิมุขนั้น โดยส่วนตัวของชาวกันผมมองว่า ชาวกันสามารถ บริหารหรือแม้แต่คิดวางแผนเกี่ยวกับกิจกรรมกิจการ นะครับ การวางแผนการงานการเงิน ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ คือโดยปกตินะตามพื้นชะตาแล้วเนี่ยชาวกันก็เป็นนักคิดนักวางแผนนักพูดนักเจรจาพาทีอยู่แล้ว แต่ด้วยดาวอิทธิพลของ อ่าพระอังคารแล้วก็พระอาทิตย์ไหนจะถูก มฤตยูที่เล็งใส่หัวอีกโอ้ยระมัดระวังปากจะพาจนเอานะชาวกันนะ พูดกันตรงๆบอกกันตรงๆอย่างนี้แหละครับ ปัญหามันมาจากภายนอกจะมีคนนำปัญหามาให้คุณนะจะมีคน เออเอาปัญหามาให้คุณแบกเป็นปัญหาของคนอื่นแท้ๆแต่คุณต้องได้ไปร่วมรับผิดชอบด้วยต้องระวังให้ดีนะครับ ดังนั้นใครที่ทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะหรือว่ากับคนหมู่มากก็ให้ระมัดระวังความขัดแย้งในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะเรื่องของผลประโยชน์จะลงทุนอะไรเนี่ยก็ขอให้พิจารณาให้ดี นะครับเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์การเสียเงินหรือว่ามีความเสียหายแบบง่ายๆร่วมด้วยอยู่ รวมไปแม้กระทั่งเรื่องของการหยิบยืมก็ด้วยนะครับ หรือแม้แต่การตกปากรับคำใดๆก็ตามแต่ นะครับเออเป็นไปได้ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นขอให้ ชะลอชะลอเอาไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าเหตุของความขัดแย้ง นะครับหรือว่าความผันผวนที่ก่อเกิดในจิตใจของคุณมันก็ยังคงมีอยู่แม้แต่การทำงานทั่วๆไปนะครับเหตุของ อ่าการขัดแย้งกับผู้ร่วมงานเนี่ยก็ยังมีอยู่เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะหรือว่ามีบริวารลูกน้องภายใต้บังคับบัญชาช่วงต้นต้นเดือนนะครับประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะครับบริวารจะทำให้ปวดหัว <laughs> หรือว่าบริวารจะนำเรื่องมาให้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ ชาวกันได้ฟังก็คือนะครับ ชาวกันช่วงนี้ก็อย่าใช้พระเดชกับลูกน้องมากซะจนเกินไปหรือกับบริวารมากจนเกินไปนะ คุณเองก็ อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่อ่ะเออคือพูดง่ายๆเขาก็ยังมีประโยชน์กับคุณอยู่นั่นเองนะครับพยายามซื้อใจเอาไว้หน่อยนะครับหันมาใช้พระคุณให้มากขึ้นจะเป็นการดีนะเพราะว่าเดี๋ยวผ่านเข้าไปช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนั้นเขาจะหันกลับมาส่งเสริมคุณนะครับหรือว่าคุณมีเหตุให้ต้อง ได้ขอความช่วยเหลือจากเขาหรือว่าต้องพึ่งพาเขาอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนชาวกันท่านไหนนะครับที่ต้องทำงานใกล้กับผู้บังคับบัญชาหรือว่าทำงานเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ก็อาจจะมีความจุกจิกอยู่บ้างนะครับเพราะว่าการหลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ร่วมงานกับหัวหน้างานหรือว่ากับคนที่ค่อนข้างจะกฎเยอะระเบียบแยะสักหน่อยหนึ่งอยู่ สิ่งที่อยากจะแนะนำกับชาวกันก็คือ อ่าพยายามฟังฟังหัวหน้าเขาไว้นิดนึงนะครับ ปากอย่าเพิ่งไวนะ คือตามพื้นฐานนิสัยของชาวกันเนี่ย นะผมจะบอกว่า ชาวกันเนี่ยถ้าไม่ชอบนะถ้าไม่พอใจใครเนี่ยมักจะต่อต้านถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากโผงผางรุนแรงอย่างออกหน้าออกตา แต่มันเป็นลักษณะน้ำนิ่งไหลลึกอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดนี่แหละโอ้ยบาดแต่ละทีนะ เอ้ยแผลลึกไปจนถึงกระดูกเชียวละนี่แหละคือความแสบของตัวคุณนะชาวกันคุณรู้ตัวเองบ้างไหม ดังนั้นพฤศจิกายนก็ระมัดระวังคำพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะไม่บอกว่าชาวกันนั้นผิดหรือว่าถูกแต่อย่างใดแต่ผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่าด้วยลักษณะองค์ประกอบของดวงดาวที่วางเรียงตัวกันแบบนี้นั้น พฤติกรรมของชาวกันเอง คำพูดของชาวกันเองมันจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่เอ็นดูเอาได้นะครับ พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นความอึดอัดมันจะตามมานะ บางทีกับคำว่า รู้จักเอาตัวรอดนั้นเป็นยอดดีก็มักจะยังใช้ได้ดีอยู่เสมอไปในทุกยุคทุกสมัย อย่าเพิ่งไปถามหาความถูกหรือความผิดนะครับก็อย่าเพิ่งไปทวงถามความยุติธรรมในช่วงนี้ ถ้าจุดยืนของคุณมันยังทำอะไรไม่ได้มาก พยายามตามน้ำไปก่อนตามสถานการณ์ไปก่อนจะเป็นการดีนะครับ เดี๋ยวพอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนั้นหลายสิ่งหลายอย่างจะค่อยดีขึ้นแล้วมันจะเข้าทางคุณมากขึ้นเกณฑ์ความขัดแย้งต่างๆเองก็จะเบาลงลดน้อยถอยลงถึงแม้ว่าอาจจะยังมีความอึมครึมอยู่บ้าง ในสำหรับชาวกันบางท่านนะครับแต่ผมก็ว่าช่วงนั้นนะดาววาสนาได้อุดมเกณฑ์นะครับชะตาจะมีความอุดมมากก็คือเอาง่ายๆศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นั่นแหละครับ ก็เป็นว่านะช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ด การเงินดีนะครับดาววาสนาอยู่ในเรือนของการเงินเป็นอุจจาวิมุข ส่วน ดาวการเงินเองก็ไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานซึ่งก็มี ดาวพระเกตคอยรองรับอยู่นะครับงานจะดีนะงานจะเยอะด้วยบางทีเยอะซะจนคุณเนี่ยไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยล่ะครับก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนั่นแหละครับแต่มันก็ได้นะ การหลายท่านช่วงนี้รับจอบหลายหน้าด้วยซ้ำไป มีแหล่งทำเงินใหม่ๆแปลกใหม่เข้ามาให้ทำแต่ว่าก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่ารายรับรายได้นะ นะก็คือรายรับรายได้มันดีส่วนเกณฑ์การเสียหายทางการเงินเนี่ยมันก็มีความเสียหายอยู่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนให้ดีก็แล้วกันนะครับหรืออาจจะมีคนเข้ามาเบียดเบียน เงินของคุณหรือว่าเงินในกระเป๋าของคุณโดยเฉพาะเหล่าญาติๆคนในบ้านนั้น ต้องดูให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ แต่เอาจริงๆนะผมมองว่าสถานการณ์โดยรวม พฤศจิกายนดีนะ หลายๆอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวของชาวกันเองเป็นสำคัญนะครับขึ้นอยู่กับความคิดขึ้นอยู่กับแนวคิดขึ้นอยู่กับทัศนคติที่คุณมีต่อผู้ร่วมงานต่อผู้หลักผู้ใหญ่ คล้ายๆกับว่าคุณกำลังอยู่ในอารมณ์ของการต่อต้านบางสิ่งบางอย่างนะผมคิดว่า ถ้าคุณลองเปิดใจนะ ลดความใจร้อนลงสักนิดนึงดูสิ แล้วก็ลองมองใน มุมมองของ คนอื่นดูบ้างนะครับ ผมว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่นั้น เออมันดีต่อตัวคุณมากอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นว่านะวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเงินดีงานเยอะนะครับ เหนื่อยแต่ก็ได้ <laughs> ให้หลีกเลี่ยงประเด็นการขัดแย้งให้มากเข้าไว้นะครับ อย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหา อย่าเอาตัวเองเข้าไปเป็น หรือว่าอย่าเสนอตัวเข้าไปแก้ไขปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ไม่งั้นแล้วก็เออเนื้อไม่ได้แท้เดี๋ยวกระดูกจะได้เอามาแขวนคอเป็นภาระอีกนะครับ ผัวพันทั้งของตัวเองทั้งของคนอื่นเนี่ยโอ้ปวดหัวระมัดระวังให้ดีก็แล้วกัน โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้และผลประโยชน์ต้องรอบคอบเข้าไว้นะครับ หลายคนในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบคาดไม่ถึงด้วยนะ เพราะว่าดาววาสนาอยู่ในเรือนของการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โชคจากของเก่านะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารเองก็มาจากเรือนมรณะนะครับ ดาวพระอาทิตย์ก็มาจากเรือนวินาศด้วย ได้เงินจากของเก่าๆ หรือว่ามีโชคกับของเก่าๆ หรือว่าได้เงินเก่าคืนมาพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะได้รับทรัพย์สินมรดกบางสิ่งบางอย่าง เออก็อาจจะเป็นสิ่งของมีค่าที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีเข้ามาได้อีกอย่างนะ พวกงานออนไลน์ก็จะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับ รู้สึกว่าจะทำเงินทำทองได้ดีอยู่พอสมควร แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวกันก็คือ เรื่องของคอมเมนต์นะครับ หากมีคอมเมนต์กวนโอยเข้ามา อย่าพยายามไปต่อปากต่อคำนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ เออไม่จบไม่สิ้นแน่นอนครับ ด้วยดวงดาวการวิวาทกันอย่างนี้นะ ไม่เป็นการดีเลย อีกอย่างหนึ่งนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกที่ต้องระมัดระวังก็คือ เรื่องของสุขภาพนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าดาวพระอังคารเองก็เป็นดาวมรณะ มาอยู่ร่วมเรือนกันกับดาววาสนาก็คือดาวพระพุธ อีกทั้งมฤตยูที่อยู่ในเรือนมรณะก็เล็งเข้าหาอีกโอ้นะครับ เรามาระวังกันสักนิดนึง โดยเฉพาะในเรื่องของกระดูกนะ ในเรื่องของฟัน ในเรื่องของช่องปากเนี่ยต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ชาวกัน พอขยับเข้ามานะครับ ตั้งแต่วันที่ หลังวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธดาววาสนาแล้วก็ดาวการงานเนี่ยก็จะยกย้ายแล้วนะ ย้ายเข้าไปเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนสหัชชะ ส่วนดาวพระอาทิตย์ดาววินาศเองก็ อาจจะย้ายพร้อมกันกับดาว พระพุธเลยนะครับ ย้ายออกจากดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันแล้ว ในขณะที่ดาวพฤหัสนะครับก็ย้ายไปอยู่ที่เรือนอริเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะครับ ส่วนดาวพระศุกร์ดาวการเงินเองก็ยังคงเป็นมหาจักรและก็อุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุอยู่เช่นเคยนะครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ หรือว่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ผ่านไปแล้วนะครับ ชาวกันจะมีความรู้สึกโล่งขึ้นมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกที่มันมีความอึดอัดอยู่นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเพราะว่าดาวคู่ขัดแย้งอย่างดาวพระอังคารแล้วก็พระอาทิตย์ได้แยกออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไหนจะคู่อึดอัดอย่างพระเสาร์กับพระพฤหัสก็แยกออกจากกันอีกคู่หนึ่งนะครับ หลายท่านก็อาจจะได้เดินทางมากขึ้นด้วยในช่วงนี้ได้เข้าสังคมได้คบหาพูดคุยกับผู้คนมากขึ้น ได้ไปเข้าสังคมใหม่ๆมากขึ้น มีการเดินทางเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีโชคดีในเรื่องของงานเข้ามาด้วยนะครับ คนรอบๆตัวเองก็จะได้พบกับ คนที่เป็นมิตรนะครับ หรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีนั่นเอง ผู้ที่จะเป็นคู่คิดคู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีนะครับ หลายคนก็อาจจะได้เพื่อนนะครับ แนะนำงานใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องของการทำเงินลงทุนให้ได้ทำนะครับ ก็เป็นว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีกันไปเลยนะครับ อันนี้พูดกันยาวจนถึงธันวาเลยนะ ชาวกันดวงจะดีมากนะครับ อยากจะทำอะไรให้เร่งรีบซะ นะ มีโอกาสจะสำเร็จสูงมากเลยทีเดียว เพราะว่าดาววาสนานั้นเป็นอุดมเกณฑ์ยาวเลยนะครับ หรือใครก่อนหน้านี้นะ เหมือนกับจะพยายามจะดันจะเริ่มต้นผลงานอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเอง แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมานะ ผมว่า ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ช่วงตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเนี่ย นะครับ มีโอกาสสำเร็จสูงมากๆเลยนะ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ส่วน ประเด็นทางความรักนั้นนะ คนมีคู่นะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดมีโอกาสสูงมากเลยนะ ที่จะเกิดการทะเลาะกันนะครับ ก็ขอให้ประคับประคองกันให้ดีก็แล้วกันนะครับ ถ้าผ่านวันที่สิบเจ็ดไปแล้ว เกณฑ์การทะเลาะจะเบาลงนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะยังคงไม่สดใสมากนัก นะครับ แต่ว่าความปลอดภัยมันก็จะยังมีมากกว่าช่วงปักแรกอยู่นะ ส่วนคนโสดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าดวงความรักใหม่ๆนั้นมันยังไม่โดดเด่นนะที่จะเข้ามาในช่วงนี้ แต่ว่าพฤศจิกายน ก็ต้องมีคนมาแอวมาแอวมาพูดมาคุยมาหยอกล้อมาหยอเย้าอยู่แล้วล่ะครับ เป็นการคบหาหรือว่าศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับ หลายคนเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ ได้พูดได้คุยทางโซเชียลออนไลน์ ส่วนจุดที่เป็นห่วงก็คือ มีโอกาสที่จะ คนมีคนมีคู่เข้ามาพบนะ คนมีคู่เข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาสนใจนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังกันสักหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่านอกจาก ดาวคู่ครองจะไปสัมพันธ์กับดาวราหูแล้วดาววาสนาเองก็ไปสัมพันธ์กับดาววินาศด้วย เออ จะรักใครจีบใครดูให้ดีๆก็แล้วกันนะจ๊ะ เอาละครับก็คงต้องขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนกับชาวกันนะ จริงๆแล้วพฤศจิกายนผมมองว่าเป็นเดือนที่ดีแทบจะทั้งเดือนเลยนะครับก็ยกเว้นแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองก็ให้ระมัดระวังปากเสียงเออระมัดระวังความใจร้อนแล้วก็ผลประโยชน์ที่มันไม่ลงตัวรวมไปถึงค่าใช้จ่ายใหญ่ๆด้วยนะครับชาวกันหลายท่านเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับที่พักที่อยู่ที่อาศัย แต่พอผ่านช่วงครึ่งเดือนหลังเข้ามานะดาววาสนาดาวการงานได้อุดมเกณฑ์ดาวพระศุกร์ดาวการเงินก็ได้อุดมเกณฑ์นะครับ หรือจะบอกว่าสถานการณ์มันเป็นใจให้กับคุณก็ได้นะครับทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้นคล่องขึ้น นะครับก็ขอบพระคุณมากๆหวังว่าพฤศจิกายน ชาวกันนะครับจะมีแรงมีแสงสว่างในเรื่องของเงินของงานของความรักเข้ามานะครับส่วนเพื่อนฝูงก็ขอให้เจอได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมิตรไมตรีที่ ไม่ต้องการผลประโยชน์ต่อกันนะครับมีแต่ความหวังดีให้แก่กัน สวัสดีครับ